ไป วันนี้ไปไหนดี รอบที่แล้วซ่อมรถบังโซ่รอบนี้ ซ่อมรถเสี่ยโจ้จ้ะ นัดกันที่ปั๊มนะ
Okay.
แถวนี้แหละเพราะว่าบ้านอยู่โซนใกล้ๆกันแต่พอคุยกันในกลุ่มแล้วไม่รู้เรื่องอะไรไม่รู้เจอปั๊ม ไปร้านมอไซค์หรืออะไรยังไงก็ไม่รู้กลุ่มนี้คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องครับงงๆก็เดี๋ยวไปดูที่ปั๊มก่อนใกล้บ้าน บังโซ่ซีลโช้คแตกนะครับไม่ค่อยอยากจะไปไกลว่างั้น เดี๋ยวหาที่ไป ใกล้ๆนะครับ
Okay.
ว่าแล้วไม่มีใครมา เติมมันก่อนแล้วไปร้านช่าง โอ้37 บาท ประมาณลิตรละ37โอ้ตาย เขาน่าจะไปเจอกันรวมกันที่ร้านของช่าง ก็เดี๋ยวเราไปนู่นเลย
A few moments later.
เยี่ยมลูกอีกแล้ว
ของแท้ ถึงแล้วนะครับสุดท้ายเขาก็มารอกันอยู่นี่ แล้วก็บอกนัดที่ปั๊ม นะ ไม่รู้ไม่มีใครตอบ
เอ๋ไง เอ๋ไปเอ๋ก็ไม่คุยกับเพื่อนไงเขาก็เลยไม่ไปกับเอ๋ไง
ทำคลิปไง รอบที่แล้ว บังโซ่นะครับ รอบนี้พี่โจ้ครับ รถเป็นอะไรครับช่าง ควรขายทิ้งใช่ไหมครับ
เอายางเฉย
อ๋อ ช่างบอกไปเลยครับขายทิ้ง มีหลายคันแล้ว นี่ร้านช่างเอ็มนะครับซอยเทคโน นะครับใครที่
ร้านเร็วเลย
ซ่อมรถ บิ๊กไบค์นะครับปรึกษาได้ ราคาเป็นกันเองถูกคอกินแต่เหล้าตังไม่เอาครับ
กล้าดูมิด
<laughs> มิดอะไรครับ
มิจฉาชีพ
ทุย โอเคเดี๋ยวดูรถ พี่โจก่อนนะครับเดี๋ยวไปไหนต่อเดี๋ยวมาดูกัน ไป หาอะไรกินก่อน ได้ป่ะ ผมไปหาอะไรกินก่อนครับเที่ยงแล้วหิวข้าวไม่ได้กินข้าวเลยก็เดี๋ยวไป อะไรนะแอนนาคาเฟ่ โจ้รถเก๋งไปฮะมอไซค์ซ่อมอยู่โกซิขี้เกียจกลับไปเอามากัน เดินดูของอ่ะ ไป
โอ้ยผ่อนถูกมากเลย ดาว 2,000ผ่อนเดือนละ1,000
ของตัวเองผ่อนเท่าไหร่
ผ่อนเดือนละ800ไม่เอาเลย มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ชาร์จเลย
มาแล้วแหละ
นะ ในยุคที่น้ำมันมันแพง
กรุณาวนเพื่อฆ่าเชื้อ ลำระบำชาวเกาะ ไพเราะสนอจับใจ ลังไหล ไปแล้ว โซ่อยากเล่นโซ่อยากเล่นโซ่สนุก เวียนหัวไหมเนี่ยดู หมวกกันน็อก ไม่ถอดหมวกกันน็อก AGV เลเซอร์ ผมชอบจริงอะเลเซอร์เนี่ย
แต่ปกติอยู่ด้าน ตรงนี้แบบเปิดทาง ดาวก็ถูกผ่อนก็ถูก ถ้าผ่อน40,000
สี่ขี่ไปโรงเรียนไง
กูมีแล้วคันหนึ่ง
หัวหลอก
เอาแม่ได้อยู่เด้อ โอ้เซโซจะดาวน์รถใหม่ครับวันนี้ โอ้ พี่มาหาหมวกกันน็อก
ตรงนู้นมีเรื่องไฟ ธรรมดา
นี่บิลโมล่าดราก้อนบอลอยู่นี่ขายเท่าไหร่
ไม่มี
ไม่มีต้องสั่งใช่ไหม
ไม่รู้ว่าจะมีนานไหม
เออ อ๋อ
นี่เหรอไอ้ยี่ห้อนี่เหรอที่ว่าเนี่ย
ใช่แต่ว่าอ
พี่เพิ่งซื้อถุงมือไปอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
ยู่สาขานู้นน่ะมีอีกแบบหนึ่ง
นี่เรียกเขาเลย อันเนี้ย
ใครจ่าย
มึงอะไร
อ้าวนึกว่าจะจ่ายให้โท
เนี่ยกูพูดออกวิดีโอนะเนี่ยมึงขายหน้าขายตานะเนี่ยถ้าไม่ซื้อให้เมียเนี่ย
ไม่ทันแล้ว
เอานี้ก็ได้แต่ว่าไปดูก่อนมันมีไซส์ไหม พิมาล่าแต่ว่า เปียว
อันนี้ไงที่น้องอันนั้นใส่
สีนี้เหรอ
ใช่รุ่นเนี้ยไอโซ่ก็ใส่รุ่นเนี้ย
เป็นไซส์ L นะ
มีไม่มีไซส์ใช่ไหมมีเฉพาะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้ไซส์ L นี่ไซส์ L L X X L L L X L
ขี่ไปโรงเรียนเลยไงบ่ต้องซื้อเลย
อันนี้ดาวเท่าไหร่พี่โก้
โอ้ อ๋อ test
เอาวันเดียวครับ1,900
โอ้อันนี้ ดาว1,900แต่ว่าผ่อน
โอ้ยเหี้ยแคบ
นั่งไม่ได้แค่
เนี่ย
บ่ล่ะ
แต่
test โอ้โหย
ข้างหลังถอดออกได้
ข้างหลังถอดได้แต่บอร์ดมันเล็กเกินไป
หน้าสดมากตอนนี้
โอ้ เสียโซ่จะดาวน์รถใหม่ครับ นี่แบบนี้เลยนี่นั่งสบาย
ไอ้ที่จะซ่าพี่กลางทาง
ผมโบสาได้นี่
ฮะ
โบสาได้นี่ test โอ้โหรถไฟฟ้าครับรถไฟฟ้า โอ้ โอ้ดีว่ะ ประหยัดน้ำมันด้วย โอ้ เจ๋วแก้วแก้ว วิ่งได้ประมาณ 20-30 นะครับ
เจ๊จักรยานก่อนเขาจะมาเอา
คือโอ้ยนี่คันนี้ มันดูไม่กองแกงเลยนะ แข็งแรงแข็งแรง แต่ว่ามันก็ไม่เร็วเหมือนเดิม
มันก็ไม่เร็ว
นี่คืออะไรวะ
อันนั้นบิดหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว มีเปิดไฟปิดไฟด้วย โอ้มีไฟขอทางด้วย โอ้ ไฟเลี้ยว มีแต่ด้วย โอ้มีเกียร์ถอยหลังพร้อม <laughs> โอ้เท่ไร อย่างรุ่นบิดสุดๆได้เท่าไหร่เนี่ย ไป
เจ๊ลองบิดยัง
บิดสุดแล้วมันได้20นี่ จวดกว่านี้คืออยู่นะ โอ้ระบบเบรกระบบอะไรก็ดีนะครับ โอ้ บอกเจ้าของร้านด้วยถ้าคลิปลงนี่สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนี่ <laughs> โอ้ยแจมโอเค เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับในช่วงที่แบบน้ำมันแพงแบบนี้ ลิตรละ37 บาทเมื่อกี้ แพงอิบอายเลย เอาจอดไว้ให้เขาก่อน โอ้มีระบบการขโมยด้วยนะครับถ้าเกิดไม่ปลดล็อกนี่ก็ไปไม่ได้เนี่ยมันเบิ้ลไม่ได้ ไปข้างหน้าไม่ได้ แจ๋วแจ๋ว โอเค ไป พาบังโซ่กินข้าวบังโซ่พร้อมหมดแล้ว โอ้ เสียงมวนเถอะวะ พิจารณาล้างรถนี่แหละ อ่ะ เดินทางกันต่อครับ